กรี๊ดสลบช็อตหวานแต้วประณัยพีคสุดคือภาพนี้แหละ เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างแต้วณฐพรเตมีรักกับไฮโซไนประณัยพรประภาและเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันนั้นก็ดูจะหวานแบบหนักมากน้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะแถมหลายๆคนยังได้เห็นสาวแต้วในลุคเซ็กซี่แซ่บๆอีกด้วยล่าสุดทั้งแต้วและไฮโซไนได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทริปทะเลกับแก๊งเพื่อนๆอีกครั้งซึ่งหนึ่งในนั้นคือพิธีกรคนเก่งอย่างวูดดี้ไปด้วยเป็นทริปที่เน้นการดำน้ำชมความสวยงามใต้ท้องทะเลและแน่นอนว่าไปเที่ยวทะเลแต้วก็ไม่พลาดที่จะอวดหุ่นแซ่บนอกจากที่แต้วจะอวดความแซ่บของหุ่นแล้วนั้นงานนี้เธอก็ไม่พลาดที่จะอวดความหวานด้วยภาพคู่กับไฮโซไนและต้องบอกเลยว่าภาพคู่ครั้งนี้ที่ดูจะฮือฮาคงจะเป็นภาพที่ไฮโซไนบังแดดให้แต้วเป็นภาพที่น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ